ที่ Exzy เราคือ End-to-End Smart Office Solution Provider นะครับ เรายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการนำแนวคิดเกี่ยวกับพวก Hybrid Workplace เพื่อมาทำการ Consultation ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถ transform Office ให้กลายเป็น Office of the Future ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เรามีลูกค้ามากกว่า สามร้อยห้าสิบ องค์กรที่ใช้บริการของเราอยู่ครับ โจทย์ของทาง The Able ค่อนข้างชัดนะครับ แต่ก็มีความ challenge เขาบอกว่าอยากจะเป็นองค์กรสมัยใหม่ รองรับเกี่ยวกับ Trend Workplace of the Future ได้ เราไม่ได้มองว่าการที่เรา implement เทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยที่สุดเนี่ยจะเป็นความสำเร็จนะครับ แต่ความสำเร็จเกิดจากการที่เราสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของ People นะครับ ในเรื่องของ Place แล้วก็เรื่องของ Process ได้ People คือเรารู้ว่าคนส่วนใหญ่เป็นเด็กรุ่นใหม่ ในเรื่องของ Place เนี่ยเป็นออฟฟิศที่รองรับการทำงานแบบไฮบริดได้ ส่วน Process เนี่ยก็จะมีการ implement solution ต่างๆเนี่ยเพื่อให้การใช้งานพื้นที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด รวมถึง feedback ออกมาดีมากครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วก็ดีใจในฐานะผู้พัฒนาครับ
ต้องขอบคุณทาง Exzy นะคะ ทีมงานทุกคนนะที่ช่วยทำ Smart Office ให้สำเร็จนะคะ เราก็เป็น The Right Partner ซึ่งกันและกันนะคะ ก็อาจจะมี Space อื่นในบริษัทที่ก็ยังชวน Exzy มาทำต่อค่ะ